สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เดทแรกก็โดนทิ้งเลย เป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอะวันนี้นัดเดทกับผู้ชายในแอปหาคู่ครั้งแรกแน่ ตื่นเต้นจัง เขาบอกว่าเขาจะมารับนู่นแหละ งั้นเดี๋ยวเล่นเปียโนรอก่อนดีกว่าเพิ่งจะเล่นเสร็จเมื่อกี้เนี่ย เล่นแล้วก็แล้วกัน มาถึงก็ให้เขาเดินเข้ามาเลยก็แล้วกันนะ วันนี้นัดเจอสาวในแอปหาคู่ครั้งแรก ดูซิจะตรงปกหรือเปล่านะ เพราะว่าปกติอะเล่นแต่แอปหาคู่มีแต่คนแต่งรูปกันทั้งนั้นเลยอะก็บอกว่าบ้านอยู่แถวนี้นี่หลังโรงเรียน โอ้ บ้านรวยใช้ได้เลยนี่นา เจ๋งดีเจ๋งดี บ้านก็ได้ บ้านก็ได้ ฐานะน่าจะดีอยู่ ฐานะน่าจะพอๆกับฉันนั่นแหละ มีใครอยู่หรือเปล่า ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ เข้ามาเลยจ้า ดึงตะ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 ดึงโอ้โอ้ใครเล่นเปียโนเนี่ย เล่นได้แย่มากเลย ตะดึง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 ตึง โอ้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 ยปวดหัวปวดหัวเลยมึนตึ๊บตุ๋ยเลยเนี่ยมึนตึ๊บเลย คุณครับ ใช่พิมพ์หรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันพิมพ์เอง คุณแทนปะคะ ใช่ครับ ผมแทนเองตรงปกเหมือนกันนะเนี่ย สวยด้วย งั้นไปกินข้าวร้านไหนดีครับ คุณพิมพ์ ขออนุญาตนะครับ กินข้าวร้านไหนดีครับ เอิมขอเป็นร้านแบบ ง่ายๆ ไม่เอาหรูมากอะค่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนง่ายๆ เหมือนผมเลยนี่ ฉันก็บอกคุณไปแล้วนี่คะว่าฉันเป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้หมดนั่นแหละค่ะ งั้นก็เอาแถวบ้านเรานี่แหละเนาะ โอเคค่ะ ว่าแต่บ้านคุณแทนอยู่ไหนเหรอคะ อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่เองแหละ ใกล้ๆ ใช่ แต่ข้ามเขาลูกนึงไปอะโหโห นี่ใกล้ของคุณแทนเหรอคะเนี่ย ใช่ครับ ใกล้สำหรับผม ร้านนี้ไหม ร้านนี้ก็ได้ค่ะ ฉันไม่เคยมากินเลยอะพอดีฉันชอบไปกินแถวริมทะเลอะค่ะ แต่มาร้านนี้ก็ไม่เป็นไรอะฉันมากินครั้งแรก ผมก็ด้วย ปกติผมก็ชอบไปกินที่ริมทะเลนะ ร้านสเต็ก ใช่ สเต็กร้านจุดๆๆใช่ไหมคะ ใช่ครับ ร้านนั้นเลย คุณพิมพ์เชิญนั่งก่อนเลยครับ สเต็กร้านนี้กลิ่นหอมเหมือนกันนะเนี่ย งั้นคุณกินก่อนเลยครับ หืม โอ้โห แซ่บอิหลีค่ะ อร่อยมาก จริงเหรอครับงั้นผมขอซวบตามเลยนะครับ ค่ะ เชิญค่ะ อร่อยจริงๆครับแซ่บแซ่บแซ่บกินเสร็จไปไหนต่อดีครับ ไปสวนสนุกไหมคะ ฉันอยากไปปั่นเป็ดอะค่ะ ได้เลยครับ <coughs> โอ้ยขี้ไม่ออก โอ้โห ขี้ออกนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ย กลับบ้านดีกว่า ขี้เสร็จแล้ว บ๊ายบาย กลับบ้านดีกว่าติ๊ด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 ฮ่าฮ่าไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันมาขี้หน้าร้าน คุณพิมพ์กินอิ่มหรือยังครับ อิ่มแล้วค่ะงั้นก็เชิญครับ ไปหานั่งเล่นกันดีกว่าไหมคะสวนสนุกฉันว่าถ้าเกิดไปเล่นเครื่องเล่นตอนนี้ มีหวังอ้วกแตกแน่เลยค่ะ โอ้ยได้เลยครับคุณพิมพ์ ไปนั่งเล่นที่ไหนดีครับ น่าจะนั่งเล่นแถวๆนี้ละค่ะ เอ๊ะ อ้าย อะไรเนี่ย รองเท้าฉัน เฮ้ย นี่คุณเหยียบขี้หมาเหรอครับเนี่ย ใช่นะสิ โอ๊ยรองเท้าฉันคู่ละแสน คู่ละแสนเลยนะ จะมาเหยียบขี้หมาอย่างนี้ได้ไง แล้วหมามันอยู่ไหน หมาตัวไหนมาขี้หน้าร้าน ฉันจะ confirm ร้านนี้ นี่คุณดูแลหมาของคุณยังไงคะ ให้มาขี้หน้าร้านอย่างนี้ มันไม่ใช่หมาของฉันค่ะ มาขี้หน้าร้านอีกแล้วเหรอคะ ใช่ มันทำรองเท้าคู่ละแสนของฉันเปื้อน คุณต้องรับผิดชอบนะคะ ขอโทษจริงค่ะ โอ๊ย โชคร้ายชะมัดเลยอะเหม็นมากเลยค่ะคุณไปเถอะค่ะ พาฉันไปเปลี่ยนรองเท้าหน่อย บ้าบอคอแตก รองเท้าฉันคู่ละแสนเลยนะคะคุณ โอ๊ยตายแล้วรองเท้าฉัน โอ๊ย my god รองเท้าคุณคู่ละแสน แต่รถของผมอะคันละล้าน รองเท้าคุณคู่ละแสนเอง เหยียบขี้หมาอย่างนี้ ถ้าเกิดขึ้นไปบนรถผม มันก็เปื้อนรถผมพอดีสิ ขี้หมาเหม็นขนาดนี้ คุณก็เดินกลับเอาเองแล้วกันน่ะ ผมขอตัวกลับก่อน เดทครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ไปละไว้เจอกันชาติหน้าแล้วกันหุยรองเท้าแค่คู่ละแสน รถฉันคันละล้าน เฮ้ย จะมานั่งอะไรล่ะ แม่ หญิงสมัยนี้ รองเท้าแค่คู่ละแสนเองเออ จะมาสู้อะไรรถจะมาสู้รถของฉันได้ไงคันละล้าน จะมานั่งกับบ้านอีกขี้หมาก็เหม็นเหม็น Oh no ไม่นะ แดดครั้งแรกฉันก็พังพินาศเลยล่ะเนี่ยเพราะขี้หมาก้อนเดียวแกนะแกอุ้ยสะดุดตบ ใครก็ได้ช่วยด้วย อู้อู้ <laughs> เวรกรรมตามทัน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย